อาการเด็กอยากไปเที่ยวป่า เบิ่งแน่พี่น้อง ย่านบ่ได้ไป เฝ้าไป ไปขึ้น ไป มา กอด เออ ชึบชึบ เอา ชึบชึบ เออ เก่งมาก เก่งมาก ไปทุกคน ไปทุกคน ไปเที่ยว มา ตังมา โอ้โห เบิ่งแน่จ้า ย่านบ่ได้ไปเที่ยว เบิ่งแน่พี่น้อง ย่านบ่ได้ไปป่านำ โอ้ย ลูกๆ ค่ะ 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 โอ้ย ควักโทรศัพท์แม่จะหล่นแตกแล้วลูก ไป ไป ขึ้นรถ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์channel เนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเลาะป่าเลาะเขาเด้อจ้า ก็ขึ้นมาฮอดสั้นที่สองของลูกเขาอะจ้ะ เขาหลวงสุโขทัย แต่ก็ยังบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ย มันแล้ง มาเลาะเบิ่งเพื่อสิพ้อขี้เดนเห็ดเผาะแน่ เพื่อสิได้เก็บ ก็เลยมาเลาะเบิ่งนี่ก็ขึ้นมา เดี๋ยวสิพาเลาะสะก่อน พ้อหยังสะก่อนนะจ้า จั่งสิถ่ายให้เบิ่ง มากับลูกสมุนคือเก่าค่ะ มาเมิดทุกโต พี่แฟถุงทองจักเพิ่นไปไสจ้ะ เลาะเล่นแถวนี้แหละ ในกระเป๋าตังค์ พาแม่ มานำแม่ อยากขึ้นรถย่านแต่บ่ได้มา แค่นี้ก็ภาพบรรยากาศบนเขามาให้เบิ่ง สวยๆ แต่เหงื่อท่วมตัวเลยจ้า ไป เดี๋ยวไปเลาะนำกันก่อนเนาะจ้า พ้อหยังจั่งสิอัปเดตเนาะจ้าเนาะ จักสิได้หยังแน่ อีเลาะ อีลอกอ่อนๆ ต้นหนึ่งอยู่พุ่น เอาต้นนี้ก่อน สิได้อีลอกเลยพี่น้องเอ้ย มาแกง เห็ดเผาะก็บ่เห็นแม่จ้ะ ขาดจ้ะนะ อ่อน โอ้ย หนามเจ็บไปกองตูด อ่อน ต้นเดียวถอนบ่ได้ โอ้ มึงเนี่ย อ่อนคักพี่น้อง เลาะเบิ่งอีลอกนี่แหละจ้ะ สามต้นเลย สามต้นรวบเลยตัวนี้ เดี๋ยวหากับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ดีก็บ่ค่อยเห็น ไกลไกล พอสิเห็นแต่ละต้นจ้ะ งามๆ ต้นนี่ ใส่ต้นไม้นี่ น้องเห็นบ่จ้ะ งามงาม โอ้โห ยังอ่อนเลย โอ้โห ดึงบ่ขึ้นเลย โอ้โห ล้ม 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 สองต้นสวยๆ อีลอกสองต้นสวยๆ ใหญ่ โอ้โห ออกมาก่อน อีลอกใหญ่พี่น้อง อีกต้นหนึ่งอยู่เทิงพุ้น ต้นนี้ต้นเดียว อีลอกใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ป๊าด มาพ้อต้นอีลอกใหญ่ ใหญ่อีหลี บักสูงเลยเพียงเอิกข่อยพุ้นแม่พี่น้อง ถึงหน้าอกเลยแม่จ้ะ ดึงก่อน มีลูกน้อยพะนะ ดึง โห เบิ่ง นี่พี่น้อง บักใหญ่เลย ต้นเดียว ปีนหน้าผา เก็บอีลอกต้นใหญ่ๆ พี่น้อง ปีนหน้าผาที่สูงชันเด้อนี่ จะเบิ่งแน่ พุ้นต้นหนึ่งข่อยเก็บวางไว้พุ้น ดึงกันเด้อ สองต้นคู่เลย ป๊าด พี่น้องเอ้ย พุ้นอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างล่าง สามต้นอวบๆ พี่น้อง ความสูงเด้อ นี่แห่งใหญ่เด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ต้นอีลอก สูงส่ำข่อยเลยมั้งเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาอีกต้นหนึ่ง ดึงบ่ได้เด้อจ้ะ ตัดเอา โอ้โห ใหญ่แฮง โอ้โห โอ้ย ตาย น้ำ ปื๊ด พี่น้อง สูงส่ำข่อยเลย สูงท่วมข่อยเลยไหมพี่น้อง เบิ่งแน่ ข่อยยืนตรงแล้วนี่ อีลอก ป๊าด อีลอกใหญ่เด้อพี่น้อง บ่ได้แม่นบุกเด้อจ้า อีลอกเด้อจ้า อีลอกใหญ่จ้า โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ้อแต่อีหลอกต้นใหญ่ๆ มาจ้ะ สิเต็มถุงพายแล้วพี่น้อง สิเอาเมือบ่ได้แล้วนี่ เบิ่งแน่ เต็มกำมือข่อยเลย เบิ่งแน่จ้ะ โอ้ เต็มกำเลย โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้โห เบิ่งแน่ สูงนี่ส่ำข่อย ท่วมข่อยพุ้นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้า สุดขี้ดินเลยเด้อนี่ ป๊าด พ้อแต่ต้นใหญ่ๆ จ้ะมื้อนี้ ใหญ่คักใหญ่แน่ เต็มกำมือ ต้นอีหลอก พอสิเต็มถุงแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย พ้อแต่ต้นใหญ่ๆ อีหลอกใหญ่ไหม สิพายกลับบ่ไหวแล้วพี่น้อง หมานอีหลีจ้ะมื้อนี้ แต่ละต้น โอ้ พุ้นน่ะ พ้อแต่ต้นใหญ่ๆ จ้ะ สิพายกลับบ่ไหวแล้วเด้อนี่ สิพอแล้วเด้อนี่ ดึงย่อมนี่ลงไปหั่นก็พอเลย มึงไง อีหลอก หมานอีหลอก มื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดซั่นแน่ ดึงบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ พุ้นน่ะ แต่ละต้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ถุงพายพุ้น วางอยู่พุ้น แบกบ่ไหวแล้วจ้ะ ตอนนี้เมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง พาหมู่เจ้ามาหมานอีหลอก โอ้ย ดึงบ่ขึ้น อื้อหือ วางก่อน วางกล้องก่อน ไม่ใช่ถือให้ พุ้นน่ะ ต้นหนึ่งอยู่ โอ้ เดี๋ยวอีกพุ้น ไง ดึงได้ปะเนาะ โอ้โห พุ้นน่ะ เต็มหอบแล้ว เดี๋ยวไปเอาต้นเทิงอีกพุ้นน่ะ โอ้ ต้นใหญ่ๆ ถือคนเดียวกล้องกับ พ้อฮังไก่ป่า ไข่ไก่ป่า บ่เฮ็ดหยังดอกไว้เพิ่น โอ้ เอาไปล้ม ชัน ชัน โอ้โห พุ้นน่ะ แต่ละต้นพี่น้องเอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ มัวตานี่เด้อจ้า ถือกล้องเอง ดึงเอง ผู้เดียว ผู้เดียว นี่ แต่ละต้นได้สิเต็มหอบแล้วเด้อ โอ้ ดึงจะสิบ่ขึ้นเนาะ นี่ สองต้นเนี่ย สองต้นคู่ โอ้ย โอ้ ต้นหนึ่ง สองต้น โอ้ มีแต่ป่าอีลอก คักพ้อดงอีลอก หมานพุ้นต้นหนึ่ง มันใหญ่ ได้ไปเอาต้นพุ้นก่อน พุ้นนะ มาเลยพี่น้อง หอบเลยนะ มึงนะ ในถุงพายกะมีแต่อีลอกเด้อจ้ะ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ เลยเนี่ย ต้องตัดใส่กระเป๋าจ้ะ มันยาวโพดจ้ะ มันยาวเกิน แล้วมันใส่กระเป๋าบ่ได้ มันใส่ถุงสะพายบ่ได้ นี่ก็เบิ่งแน่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้อง หมานละ หมานแต่อีลอกมื้อนี้ สิพากลับแล้วเด้อจ้ะ พายบ่ไหวแล้ว เดี๋ยวสิลงไปเอาอีกสามต้นตรงใต้พุ้นเด้อ เดี๋ยวสิพากลับ เดี๋ยวลงไปเอาก่อน เดี๋ยวพา โอ้โห จนสิดึงบ่ได้ ว่ามีสาม มีห้า มีหกต้นพุ้นน่ะ เอากลับได้บ่เนาะบาด หลายแท้เด้ ไปขายได้พี่น้องบัดนี้ ว่าสิหาพอได้แกงบัดนั้น พาลงไปเก็บว่าไง แต่ต้นใหญ่ๆ หลายแล้วพี่น้อง สิพากลับแล้วจ้ะ ขนกลับบ่ไหวจ้ะ